ล่าสุดปล่อยให้ทับตัวเมียนะครับ มีตัวเมียอยู่สองตัวนะครับ เราเนี่ยฮะ หูแดงภาคเหนือนะครับ คอดำ หลังจากที่ฝึกประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ หงอนตั้งกลับมา หน้าแดง ป้อนยาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประมาณ ช่วงหน้าหนาว อาจจะฝึกอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้ครับ สายคอดำนะครับ สายคอดำภาคเหนือนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ